สวัสดีค่ะ มาวันนี้กินแบบง่ายๆนะคะ กินแบบ อารมณ์นึกอยากเลย อันนี้พริกป่นใส่น้ำปลาชูรสมะนาว นี่ก็ไข่ต้ม แล้วก็มี หอยลายกระป๋อง โอ้ ปะ กินกับข้าวร้อนๆอร่อยนะ หอยลายกระป๋องเนี่ย เวลามีกับข้าวอ่ะ หรือเวลานึกอยากแหละ ไม่ต้องมีกับข้าวหรือไม่มีละ เวลานึกอยากขึ้นมานี่ อือหือ เนี่ยแค่พูดก็น้ำลาย เต็มกระพุ้งแก้มแล้ว อร่อย หอยลายกระป๋องมันออกหวานๆเนาะ เผ็ดนิดหน่อย นิดเดียว พริกป่นคั่วเองด้วย คิดดูว่ามันจะหอม หอมแบบขนาดไหน หอมพริก หอมมะนาว น้ำปลา มาลุยที่ นี่ไข่ต้ม ไข่ต้มสมัยเด็กๆเนาะ เวลานั้นแม่เขาจะหั่นอย่างเงี้ย ชิบชิบชิบ จะได้พอกินไง ถ้าหั่นสมัยก่อนไม่ไม่ได้กินหรอกเป็นลูกๆอ่ะ ต้องหั่นแบบเนี้ย ลูกหลายคนนะเนาะ อืม อืม อร่อย ปรุงได้พอดีเลย ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมาก นะ สมัยเด็กๆนะ หั่นอย่างเงี้ย จะได้พอกินไง ลูกหลายคน อืม อร่อย เวลานึกอยากนี่มันแบบสุดยอดนะ หอมมะนาว น้ำปลาพริกป่น อร่อย หอม แบบนี้นะ กินกับไข่ดาวก็อร่อย กินไข่ดาวก็ชั้นหนึ่งเลย เปลืองข้าวนะ เมนูเปลืองข้าวอีกแล้ว หอยลายกระป๋องก็เลิศ เผ็ดหอมอร่อย แอดชอบนะ หอยลายกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย หอยลายกระป๋องเนี่ย อร่อยอ่ะ ไม่มีต้มจืดสด สุดยอดเลย ปรุงได้พอดีน่ะ ความเค็ม ความเปรี้ยว หอมมะนาว พอดีพอดี อร่อยหอม พริกป่น พริกป่นอร่อยหอม เวลาหิวหิว เรานึกอยากแบบนี้เราได้กินนะ สุดยอดเลยค่ะ นี่เหลืออีกหน่อยหนึ่ง อร่อย หอยลายก็อร่อย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ